ชั้น 13 ไม่มีคนอยู่ เรื่องเล่าสยองขวัญ สวัสดีครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองโดยตรง สมัยที่ผมยังทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ในตึกสูงระฟ้าใจกลางกรุงเทพ เรื่องนี้มันเปลี่ยนมุมมองของผมที่มีต่อคำว่าที่ทำงานไปตลอดกาล เอาละครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องผีในออฟฟิศ ผมเชื่อว่าชาวออฟฟิศทุกคนต้องเคยเจอ ไม่ใช่ผีจริง ๆ หรอกนะครับ แต่เป็นผีในเชิงเปรียบเปรย ที่พวกเรามักจะเอามาพูดกันขำๆในวงเล่าหลังเลิกงาน ที่ทำงานเก่าของผมนี่ตัวดีเลยครับ มีครบทุกสายพันธุ์ เริ่มจากตัวแรกที่เจอกันบ่อยที่สุด คือผีขี้เกียจ ผีชนิดนี้มักจะสิงสู่เพื่อนร่วมงานบางคนทำให้คนคนนั้นเกิดอาการอืดอาด งานไม่เดิน เช้าชามเย็นชาม ใครได้ร่วมโปรเจกต์ด้วยก็เหมือนโดนสูบพลังชีวิตไปครึ่งหนึ่ง ไล่ออกก็ยาก เพราะมักจะกลับมาสิงใหม่ได้เรื่อยๆ ตัวถัดมาคือผีล่องหน ผีประเภทนี้จะมีความสามารถพิเศษในการหายตัว โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือด่วนๆ หรือมีงานเข้า จะหาตัวจับได้ยากมาก มักจะแวบเก่งและกลับบ้านก่อนเวลาเสมอ เป็นพวก low profile ที่ไม่มีใครในออฟฟิศจำได้ แม้แต่เจ้านาย และที่ขาดไม่ได้เลยคือ ผีเจาะปากมาพูด ผีชนิดนี้จะมาในรูปแบบของแก๊งช่างเมาส์ รู้ทุกเรื่องในบริษัท ตั้งแต่เรื่องส่วนตัวของพนักงานระดับล่าง ไปจนถึงความลับระดับผู้บริหาร ความเร็วในการกระจายข่าวนี่ไวกว่าไฟลามทุ่ง และมักจะอ้างแหล่งข่าวปริศนาที่เรียกว่า เขาว่ากันว่าเสมอ นอกจากนี้ยังมีพวกซอมบี้หรือ The Working Dead คือเพื่อนร่วมงานที่หมดไฟ ทำงานไปวันๆเหมือนคนไร้วิญญาณ นั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยสายตาว่างเปล่า รอเวลาเลิกงานอย่างเดียว ซึ่งอาการเหล่านี้มันสะท้อนถึงสภาวะหมดไฟที่น่ากลัว และอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ จนถึงขั้นที่เรียกว่านาฬิกาชีวิตพังได้เลย ผมเคยคิดว่าผีในที่ทำงานของผมก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ เป็นเรื่องน่ารำคาญปนตลกขบขันที่เราต้องเจอในแต่ละวัน ผมไม่เคยคิดเลยว่าในตึกที่ทันสมัย สว่างไสวและเต็มไปด้วยผู้คนแห่งนี้ จะมีผีอีกประเภทหนึ่งซ่อนตัวอยู่ ผีของจริงที่ไม่ได้รอเวลาเลิกงาน แต่รอให้ถึงเวลาที่ทุกคนกลับบ้านไปหมดแล้ว และผมก็คือคนโชคร้ายที่ได้เจอกับมัน เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้น เมื่อผมได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์ใหญ่ชิ้นหนึ่ง มันเป็นงานที่สำคัญต่ออนาคตการงานของผมมาก และมีdeadline ที่กระชั้นชิดสุดๆ ทางเดียวที่ผมจะทำงานนี้ให้เสร็จทัน คือการอยู่ทำโอทีจนดึกดื่นทุกวัน ซึ่งการทำงานกะดึกในออฟฟิศนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความสยองทั้งหมด ออฟฟิศที่เคยพลุกพล่านและมีชีวิตชีวาในตอนกลางวัน พอหลัง2 ทุ่มไปแล้ว มันจะเปลี่ยนไปเป็นคนละที่เลยครับ ความเงียบเข้าครอบงำ มีเพียงเสียงแอร์ที่ดังหึ่งหึ่งๆกับเสียงคีย์บอร์ดของผมที่ดังเป็นระยะ แสงไฟจากหลอดฟลูออเรเซนซ์ที่เคยสว่างไสวกลับดูเย็นชาและน่ากลัวขึ้นมาอย่างประหลาด คืนนั้นเป็นคืนแรก ๆ ที่ผมอยู่ดึกจนเกือบเป็นคนสุดท้ายของชั้น ผมเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านตอนประมาณ4 ทุ่มกว่าๆ ขณะที่ยืนรอลิฟต์อยู่หน้าโถง ผมก็สังเกตเห็นความผิดปกติ ลิฟต์ตัวหลักที่อยู่ตรงกลางสุด จู่ๆไฟสัญญาณก็สว่างขึ้น มันกำลังเลื่อนลงมาจอดที่ชั้นของผม ทั้งๆที่ไม่มีใครกดเรียก ติ๊ง ประตูลิฟต์เลื่อนเปิดออก ข้างในว่างเปล่า ไม่มีใครเลยสักคน แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัวคือ แผงปุ่มกดด้านใน ไฟของปุ่มหมายเลข 13 มันสว่างวาบอยู่ เรื่องนี้อาจจะดูปกติสำหรับคนนอก แต่สำหรับพนักงานในตึกนี้ทุกคนรู้ดีว่าชั้น 13 เป็นชั้นร้างที่ถูกปิดตายมานานหลายปีแล้ว ไม่มีบริษัทไหนเช่า ไม่มีใครทำงานอยู่บนนั้น มันเป็นชั้นที่ทุกคนพยายามจะไม่พูดถึง ผมยืนตัวแข็งทื่อ มองเข้าไปในลิฟต์ที่ว่างเปล่ากับไฟหมายเลข 13 ที่ส่องสว่างเหมือนกำลังเชิญชวน ในหัวพยายามหาเหตุผลมาอธิบายว่า คงเป็นแค่ระบบไฟรวน หรือลิฟต์อาจจะขัดข้อง แต่ลึกๆแล้วสัญชาตญาณของผมมันกรีดร้องว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ผมรีบหันหลังแล้วเดินไปกดลิฟต์อีกตัวที่อยู่ห่างออกไป ระหว่างที่ลิฟต์เคลื่อนตัวลง ผมรู้สึกเหมือนมีสายตาเย็นๆ จับจ้องมาจากข้างหลังตลอดเวลา คืนนั้นผมกลับบ้านด้วยความรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก ภาพของไฟหมายเลข 13 ยังคงติดตาผมไม่หาย ลิฟต์มันคือพื้นที่แคบๆ ที่พาเราเคลื่อนที่ระหว่างชั้นต่างๆ เป็นเหมือนประตูที่เชื่อมต่อระหว่างโลกที่เรารู้จัก กับสิ่งที่เราไม่รู้จัก และในคืนนั้นผมรู้สึกเหมือนลิฟต์ตัวนั้นไม่ได้แค่รวน แต่มันกำลังเสนอจุดหมายปลายทางให้ผม มันคือการเชิญจากสิ่งที่มองไม่เห็น ที่ใช้ระบบหมุนเวียนของตัวตึกเอง เป็นสื่อกลางในการติดต่อกับผม วันรุ่งขึ้น ผมยังคงสลัดความรู้สึกประหลาดใจปนหวาดกลัวของเมื่อคืนออกไปไม่ได้ ผมตัดสินใจเดินไปคุยกับลุงสมชาย หัวหน้ารปภที่ทำงานอยู่ที่ตึกนี้มาตั้งแต่เปิดทำการใหม่ๆ แกเป็นคนอัธยาศัยดี และรู้เรื่องราวทุกซอกทุกมุมของตึกนี้ดีกว่าใคร ผมเล่าเรื่องลิฟต์รวนให้แกฟังแบบติดตลก แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของลุงสมชายกลับค่อยๆหายไป แกมองซ้ายมองขวาก่อนจะดึงผมไปคุยตรงมุมที่ปลอดคน สีหน้าของแกจริงจังขึ้นมาทันที หนู ที่หนูเจอเมื่อคืนน่ะ มันไม่ใช่ลิฟต์รวนหรอก แล้วลุงสมชายก็เริ่มเล่าเรื่องราวที่ทำให้ผมต้องนั่งฟังอย่างเงียบกริบ เรื่องของพี่ขวัญ เมื่อหลายปีก่อน ชั้น 13 ทั้งชั้น เคยเป็นที่ตั้งของบริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่ง พี่ขวัญเป็นพนักงานบัญชีที่เก่งและทุ่มเทกับงานมาก เธอขึ้นชื่อเรื่องการทำงานหามรุ่งหามค่ำ บ่อยครั้งที่เธอทำงานจนสว่างคาตา หรือแม้กระทั่งฟุบหลับที่โต๊ะทำงานของตัวเอง แต่ยิ่งทุ่มเทมากเท่าไหร่ ความกดดันก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น แล้ววันแห่งโชคร้ายก็มาถึง เมื่อมีการตรวจพบความผิดพลาดครั้งใหญ่ในบัญชีที่เธอรับผิดชอบ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับบริษัทอย่างมหาศาล พี่ขวัญถูกผู้บริหารเรียกเข้าไปตำหนิอย่างรุนแรง เย็นวันนั้นกล้องวงจรปิดจับภาพเธอเดินกลับเข้าไปในออฟฟิศบนชั้น 13 ด้วยท่าทางเหม่อลอย และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ทุกคนได้เห็นเธอมีชีวิต การตายของเธอเป็นการตายโหง ซึ่งตามความเชื่อของคนไทย วิญญาณที่ตายลักษณะนี้มักจะมีความเหี้ยนเป็นพิเศษ เพราะจิตสุดท้ายยังเต็มไปด้วยความทุกข์ ความสับสน และความผูกพันกับสถานที่ที่ตัวเองจากไป ลุงสมชายเล่าต่อว่า หลังจากเหตุการณ์นั้นก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นบนชั้น 13 ตลอดเวลา พนักงานได้ยินเสียงคนร้องไห้เบาๆในห้องน้ำตอนกลางคืน เห็นเงาคนเดินผ่านแวบๆ จนไม่มีใครกล้าอยู่ทำงานดึก ในที่สุดบริษัทหลักทรัพย์แห่งนั้นก็ทนไม่ไหว ต้องยอมจ่ายค่าปรับเพื่อขอยกเลิกสัญญาเช่า แล้วย้ายออกไปอย่างเร่งรีบ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีผู้เช่ารายไหนอยู่บนชั้น 13 ได้นานเลย บางรายอยู่ได้ไม่ถึง 3 เดือนก็ต้องย้ายออก จนในที่สุดชั้น 13 ก็ถูกปิดตายและกลายเป็นชั้นร้างมานานกว่า 5 ปีแล้ว ถ้าพูดถึงลุงเตือนเราแล้วนะ อย่าอยู่ทำงานดึกเกินไปนักเลย ลุงสมชายพูดทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง เรื่องที่ลุงสมชายเล่าทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว มันไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดา แต่มันคือโศกนาฏกรรมที่เกิดจากระบบการทำงานที่กดดันและบีบคั้น ที่นี่ไม่ใช่แค่ที่ที่พี่ขวัญตาย แต่เป็นเหมือนต้นเหตุที่ผลักดันให้เธอไปสู่จุดนั้น วิญญาณของเธอจึงไม่ใช่วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในตึก แต่เป็นเหมือนภาพสะท้อนของความเหนื่อยล้า ความสิ้นหวัง และความเจ็บปวดจากการทำงานหนัก เป็นเหมือนกระจกเงาด้านมืดที่สะท้อนให้ผมเห็นว่า ถ้าผมยังคงทำงานหนักภายใต้ความกดดันแบบนี้ต่อไป อนาคตของผมอาจจะไม่ต่างจากเธอ แม้จะได้รับคำเตือนที่น่าขนหัวลุกจากลุงสมชาย แต่ด้วย deadline ของโปรเจกต์ที่งวดเข้ามาทุกที ผมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกัดฟันอยู่ทำงานต่อ ผมเริ่มเอาพระเครื่องที่พ่อให้มาวางไว้บนโต๊ะทำงาน เพื่อความสบายใจ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะยิ่งผมอยู่ดึกมากเท่าไหร่ เรื่องราวแปลกๆ ก็ยิ่งทวีความรุนแรงและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มันเริ่มจากเสียง คืนหนึ่ง ขณะที่ผมนั่งทำงานอย่างจดจ่อ ผมได้ยินเสียงกึก กึก เป็นจังหวะสม่ำเสมอมาจากเพดานด้านบน มันคือเสียงส้นสูงของผู้หญิงที่กำลังเดินไปมาบนชั้น 13 ที่เป็นชั้นร้าง ผมพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นเสียงท่อแอร์หรือเสียงอะไรสักอย่างจากนอกตึก แต่ยิ่งตั้งใจฟังมันก็ยิ่งชัดเจนว่าเป็นเสียงคนเดินจริง ๆ บางคืนผมจะได้ยินเสียงฮัมเพลงเบาๆลอยมาจากช่องแอร์ เป็นทำนองเพลงเศร้าๆที่ฟังแล้วรู้สึกหดหู่จับใจ และที่น่ากลัวที่สุดคือ บางครั้งผมจะได้ยินเหมือนเสียงเด็กวิ่งเล่นอยู่ไกลๆ เสียงหัวเราะคิกคักที่ดังขึ้นมาท่ามกลางความเงียบสงัดของตึกร้าง มันทำให้ผมต้องหยุดทุกอย่างแล้วนั่งตัวแข็งทื่ออยู่พักใหญ่ จากเสียงมันก็เริ่มลามมาที่ภาพและสิ่งของ มีอยู่คืนหนึ่งผมลุกไปเข้าห้องน้ำพอกลับมาที่โต๊ะก็ต้องใจหายวาบ เมื่อหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเพื่อนร่วมงานที่นั่งโต๊ะข้างๆ ซึ่งปิดไปแล้วกลับสว่างขึ้นมาเอง บนหน้าจอมีโปรแกรมอีเมลเปิดค้างอยู่ และมีข้อความที่พิมพ์ยังไม่เสร็จ ก่อนที่มันจะดับวูบลงไปต่อหน้าต่อตาผม อีกครั้งหนึ่ง เครื่องปรินเตอร์ที่อยู่มุมห้องก็ทำงานขึ้นมาเองเสียงดังลั่น ผมตกใจจนสะดุ้งโหยง พอรวมความกล้าเดินไปดู ก็พบว่ามันพิมพ์กระดาษเปล่าออกมาแผ่นหนึ่ง แต่ตรงกลางหน้ากระดาษมีเพียงตัวเลข 13 พิมพ์ซ้ำๆจนเกือบเต็มหน้า แต่เหตุการณ์ที่ทำให้ผมกลัวจนแทบเสียสติ คือคืนที่ผมนั่งทำงานเพลิน จนเงยหน้าขึ้นมาอีกทีก็พบว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมดับไปแล้ว กลายเป็นกระจกสีดำที่สะท้อนภาพด้านหลัง และในเงาสะท้อนนั้น ผมเห็นผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังผม ผมร้องเฮือกแล้วหันขวับกลับไปทันที แต่ข้างหลังกลับไม่มีใคร มีเพียงความว่างเปล่าและความเงียบที่น่าอึดอัด ผมเริ่มนอนไม่หลับ สภาพจิตใจย่ำแย่ลงเรื่อยๆ ผมเริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เจอเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพราะผมเครียดจนหลอนไปเอง แต่ทุกครั้งที่ความเงียบเข้าปกคลุม เสียงและภาพเหล่านั้นก็จะกลับมาตอกย้ำว่า ผมไม่ได้คิดไปเอง ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่การหลอกหลอนแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่มันเหมือนการฉายภาพซ้ำ โศกนาฏกรรมของใครบางคน เสียงเดินอาจจะเป็นเสียงของพี่ขวัญที่เดินวนไปมาด้วยความเครียด เสียงฮัมเพลงอาจจะเป็นการพยายามปลอบใจตัวเองในวาระสุดท้าย และการปรากฏตัวของเธอผ่านเครื่องใช้สำนักงาน ก็คือความพยายามที่จะสื่อสารผ่านสิ่งที่เธอคุ้นเคย ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ผมไม่ได้กำลังถูกผีหลอก แต่ผมกำลังถูกบังคับให้เป็นผู้ชมโศกนาฏกรรมที่ฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้จบ แล้วคืนสุดท้ายของโปรเจกต์ก็มาถึง คืนนั้นพายุเข้ากรุงเทพ ฝนตกหนักชนิดที่ลืมหูลืมตาไม่ขึ้น ผมตั้งใจว่าจะรีบปั่นงานให้เสร็จแล้วรีบกลับ แต่แล้วพรึบ ไฟทั้งชั้นก็ดับลงพร้อมกัน มีเพียงแสงสีเขียวจางๆ จากป้ายไฟทางออกฉุกเฉินเท่านั้นที่ส่องสว่าง ทันใดนั้นความมืดและความเงียบที่แท้จริงก็เข้าครอบงำผมอย่างสมบูรณ์แบบ ผมรีบคว้ามือถือขึ้นมา แต่ก็ต้องพบกับความสิ้นหวัง ไม่มีสัญญาณเลยสักขีด ผมลองวิ่งไปที่ประตูทางออกหลัก แต่ก็เปิดไม่ออก ระบบล็อกแม่เหล็กไม่ทำงานเพราะไฟดับ ผมติดอยู่ข้างในนี้คนเดียว และในตอนนั้นเอง การหลอกหลอนก็เปลี่ยนจากแค่การสร้างความรำคาญมาเป็นการคุกคามโดยตรง ผมได้ยินเสียง เสียงสะอื้นไห้อย่างสิ้นหวังดังมาจากทางห้องน้ำหญิง เสียงร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมาน จนผมรู้สึกปวดใจตามไปด้วย แล้วก็มีเสียงกระซิบที่เย็นยะเยือกดังขึ้นข้างหู มันเรียกชื่อเล่นของผม ชัดเจนราวกับมีคนมายืนพูดอยู่ข้างๆ ผมกลัวจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่คลานเข้าไปซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะทำงาน กอดกระเป๋าแน่น ตัวสั่นเทาเหมือนลูกนก แล้วผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้า เป็นเสียงลากเท้าช้าๆ ที่กำลังเดินตรงมาทางโต๊ะของผม ช้าๆ เนิบๆ ก่อนจะมาหยุดลงตรงหน้าโต๊ะที่ผมซ่อนอยู่ ทุกอย่างเงียบกริบ เงียบจนผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมาข้างนอก ผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ค่อยๆ แง้มหน้าขึ้นมองข้ามขอบโต๊ะออกไป และผมได้เห็น ที่ปลายทางเดินตรงหน้าห้องผู้จัดการ มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ เธอยืนหันหลังให้ผมอยู่ในชุดทำงานแบบพนักงานออฟฟิศ ผมยาวสีดำสนิทของเธอปล่อยสยายลงมาจนปิดบังใบหน้า แสงสีเขียวจากป้ายทางออกฉุกเฉินส่องกระทบทำให้เธอดูเหมือนภาพเงาดำที่น่าขนลุก เธอไม่ได้พุ่งเข้ามาทำร้ายผม เธอแค่ยืนนิ่ง ๆ อยู่ตรงนั้น เป็นร่างที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและเดียวดาย แล้วเธอก็เริ่มหันกลับมาหาผมช้าๆ ช้ามากๆ แม้ว่าใบหน้าของเธอจะอยู่ในเงามืดจนผมมองไม่เห็นรายละเอียด แต่ผมกลับรู้สึกได้ถึงความโศกเศร้าที่แผ่ออกมาอย่างรุนแรง อากาศรอบตัวผมเย็นลงอย่างรวดเร็ว จนผมรู้สึกเหมือนกำลังจะแข็งตาย มันเป็นความรู้สึกของการได้เผชิญหน้ากับความทุกข์ทรมานที่บริสุทธิ์ และไร้ที่สิ้นสุด พรึบ จู่ๆไฟก็สว่างวาบขึ้นมาอีกครั้ง ร่างของผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว ผมกรีดร้องออกมาสุดเสียง สติแตกโดยสมบูรณ์ ผมไม่สนใจอะไรอีกต่อไป ผมคลานออกจากใต้โต๊ะ วิ่งไปที่ประตูซึ่งตอนนี้กลับมาทำงานได้ตามปกติแล้ว ผมผลักมันออกแล้ววิ่งหนีออกจากตึกไปท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำ วิ่งไปโดยไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย ผมไม่ได้กลับไปที่ตึกนั้นอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ผมโทรไปหาหัวหน้า อ้างว่ามีเหตุฉุกเฉินด่วนที่บ้าน แล้วฝากเพื่อนสนิทเข้าไปเก็บของที่โต๊ะให้ จากนั้นผมก็ส่งอีเมลฉบับหนึ่งถึงฝ่ายบุคคล หัวข้ออีเมลมีเพียงประโยคสั้นๆว่า งานนี้ผมขอลาออก ผมไม่รู้และไม่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นหลังจากที่ผมจากมา แต่ประสบการณ์ในครั้งนั้นได้ทิ้งแผลเป็นไว้ในใจผมตลอดไป มันทำให้ผมตระหนักว่าความน่ากลัวที่แท้จริงในที่ทำงาน อาจไม่ใช่แค่ความกดดันจากงานหรือเพื่อนร่วมงาน แต่เป็นพลังงานด้านลบ และความทุกข์ทรมานที่สะสมอยู่ในสถานที่นั้นๆ จนก่อเกิดเป็นตัวตนขึ้นมา ผมอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้เป็นเครื่องเตือนใจนะครับ ครั้งต่อไปที่คุณต้องอยู่ทำงานดึกๆในออฟฟิศที่เงียบสงัด ลองฟังให้ดีนะครับ เพราะบางทีคุณอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียว ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้